Good morning สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life in U S A มื้อนี้เนาะเฮาสิมีสองภารกิจเนาะอ่าตื่นมาตอนเช้าจังซี่เนาะรู้สึกสดชื่นแม่นบ่อ่าฮะแต่ว่านั่นน่ะภารกิจของเฮาอ่ะนะมีสองอย่างอืมสิมีความรู้แน่แบ่งปันความรู้เนาะแล้วก็อันที่สองก็คือเฮาสิมา reaction เพลงนั่นเอง เพลงหยังแม่นบ่กำลังสดๆร้อนๆเลยพวกเจ้าสดๆร้อนๆโอเคอือฮึแต่ว่าก่อนอื่นหมดเฮาสิไปอ่ะนะความรู้ก่อนเนาะโอเคเนาะความรู้เนาะมื้อนี้ค่อยสิมาแบ่งปันอ่าเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ตัวจริงของข้อยเนาะอันนี้เขาจะบ่ได้สอนอยู่ในโรงเรียนเด้อบ่ล่ะอ่าข้อยคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังบ่ฮู้เนาะแม้กระทั่งแบบว่าคนอยู่อเมริกาเองก็อาจจะบ่ฮู้เนาะบางคนเด้อมันแล้วแต่ว่านั่นนะเจ้าอยู่ในเลเวลใดนะเจ้าอยู่ในระดับใดเนาะคันแบบระดับแบบว่านะแบบคนธรรมดาทั่วไปเขาเจ้าอาจจะบ่ถือเนาะแต่ว่ามื้อนี้ที่ข้อยสิมาแชร์ประสบการณ์หมายถึงว่าอ่าอยู่ในระดับดีนะแม่นบ่ทุกคนมันก็ต้องอยากเรียนในสิ่งที่ดีๆแม่นบ่ถ้าเฮาฮู้ในสิ่งที่ดีมันอาจจะบ่ได้เสียหายหยังแม่นบ่ล่ะอันนี้มันเกิดขึ้นจากประสบการณ์ตัวจริงข้อยเด้อแม่นบ่ล่ะอ่าโอเค ความรู้มันนั้นแม่นหยังบ่พวกเจ้าสิสังเกตว่าข้อยมานั่งหยังอยู่นี่แม่นบ่ <laughs> อ่าฮะนี่ก็คืออันน่ะอ่าห้องน้ำแม่นบ่โถส้วมอยู่ในห้องน้ำแม่นบ่อันนี้อยู่ในเฮือนข้อยเด้ออันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแม่นบ่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ใกล้โตเนาะใกล้โตและเป็นคนที่แบบว่านะอ่าที่หลายคนอาจจะเบิ่งบ่เห็นหั้นนะอือฮะอ่าข้อยก็หาก็มาฮู้อยู่อเมริกานี่แหละเนาะอือและตะกี้ตอนข้อยมาใหม่ๆข้อยก็อยู่แบบว่านั่นนะธรรมดาธรรมดาแบบคนทั่วไปเนาะข้อยก็บ่ฮู้กันเนาะหลังจากนั้นข้อยมาเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหยังซี้นะแล้วข้อยก็ได้เจอหมู่เจอคู่แบบว่านั่นนะแบบอ่าระดับเขาเจ้าสูงขึ้นหรือว่าแบบว่าเขาเจ้าอยู่ในฐานะที่ดีขึ้นอย่างที่นั้นแล้วข้อยก็ได้มีการพบปะสังสรรค์เนาะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้อยเนาะอือและนะมีหมู่ข้อยคนหนึงเราสอนข้อยเนาะและแล้วข้อยก็สังเกตมาว่านะเออมันก็เป็นความจริงนะอ่าฮะโอเคอ่าเฮาเกิงมาหลายแล้วแม่นบ่ล่ะข้อยสิถ่ายแล้วข้อยสิมานั่งอยู่ใกล้กับโซ่ตัวนี้แม่นบ่โซ่ท่วมตัวนี้แม่นบ่เป็นหยังคือเป็นแบบนี้แม่นบ่ล่ะบ่ว่าสิเป็นผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายบ่โดยเฉพาะพวกผู้ชายบ้านเฮาเด้ออือฮึโดยเฉพาะพวกผู้ชายบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะเวลาเฮาเข้าห้องน้ำแม่นบ่เห็นบ่พวกเจ้าสิเห็นฝานี้ปิดไว้ตลอดแม่นบ่อือฮึแม่นบ่อเมริกาที่อยู่ในระดับที่ดีนะโอเคเวลาเฮาไปเฮือนหมู่เฮือนคู่หรือว่าไปหยังซี้แม่นบ่ล่ะย้ำในเฮือนหมู่เฮือนคู่หรือว่าเฮือนที่เขาเจ้ามีฐานะโอเคห้องน้ำฝานี่นะต้องปิดตลอดพวกเจ้าโอเคเวลาเขาเข้าปุ๊บสิธรรมดามันสิเป็นจังซี่แม่นบ่ล่ะอยู่บ้านเฮามันสิเป็นจังซี่แม่นบ่ล่ะแต่ว่า คนอเมริกาผู้ที่นั่นน่ะนะเขาสิปิดไว้จังซี่โอเคเวลาเขามาเข้าปุ๊บสิเนาะมันบ่ล่ะโดยเฉพาะพวกผู้ชายเนาะผู้หญิงก็คือกันอ่าเวลาเขาเปิดจังซี่บ่ล่ะเวลาเขาเข้าปุ๊บสิแม่นบ่ล่ะอ่าผู้ชายเขาเนาะบ้านเขาส่วนหลายเขาสิอ่านะยืนยืนนั่นนะขอโทษได้ว่าบ่ม่วนอ่าความจริงเนาะเขาสิยืนเหี่ยวบ่ห้ามยืนเหี่ยวอันนี้อันนี้ก็ทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอ๋อแต่ว่านั่นนะผู้ชายก็อย่าห้ามยืนเหี่ยวเนาะเขาก็ต้องมานั่งไว้นี่เนาะโอเคนั่งลงโอเคนั่งลงเด้อเหี่ยวก็นั่งโอเคแล้วอันที่ข่อยอยากเว้านั้นบ่แม่นยืนเหี่ยวโอเคยืนเหี่ยวทุกคนก็ฮู้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะให้ให้นั่งเหี่ยวเด้อแต่ว่าสิ่งที่ข่อยอยากบอกแซเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือเวลาเขาเข้าปุ๊บสิเขาต้องปิดอันนี้โอเคปิดฝานี่ทุกเครือโอเคคันเขาบ่ปิดปุ๊บสินะเขาสิผู้เขามีระดับเขาสิฮู้เลยเออหมอนี่บ่มีระดับอย่างซี่นะเข้าใจบ่ถือไว้ได้แค่เล็กๆน้อยๆนี่เขาก็ยังบอกเขาก็ยังเบิ่งเฮาว่าแบบว่าเบิ่งว่าเฮานี่บ่มีระดับเข้าใจไหมบ่อันนี้นี่แหละเออแม่นบ่แค่เข้าห้องน้ำอยู่นี่ก็ต้องเฮียนว่ะแมนต้องเฮียนพวกเจ้าอ่ามันเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆแต่ว่านะถ้าไผบ่อยากเฮียนก็บ่เป็นอย่างเดิมแม่นบ่ล่ะแต่ถ้าไผคิดว่าอยากอยากอัปเกรดตัวเองขึ้นอยากเฮียนในสิ่งที่มันดีขึ้นสินะที่แบบสากลเขาเจ้ายอมรับเป็นบ่ล่ะให้เฮ็ดแบบนี้เวลาเข้าห้องน้ำปุ๊บต้องปิดอันนี้พวกเจ้าอือฮึแม่นบ่ล่ะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเพื่อให้เกียรติคนที่เป็นผู้หญิงเด้อเพื่อให้เกียรติคนที่เป็นผู้หญิงอ่าฮะเวลาเขาเจ้าเข้ามาสิแม่นบ่ล่ะอ่าอ่าต้องให้มันสะอาดอันนั้นเพราะเขาบ่ยืนเหี่ยวเพราะว่าเวลาผู้หญิงเขาเจ้ามาเลยมันมันก็เปื้อนแม่นบ่ล่ะฉะนั้นเขาก็ต้องนั่งเหี่ยวคือกับผู้หญิงบ่ล่ะเวลาผู้หญิงเข้ามาล่ะเขาเข้าปุ๊บสิเขาก็ต้องอัดอัดเพื่ออย่างเพื่อให้เกียรติผู้หญิงบ่ล่ะอือเพื่อให้เวลาผู้หญิงเขาเจ้ามาสิมันเป็นแบบนี้บ่ใครก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแต่ว่ามันเป็นหลักการของของคนอยู่ในฐานะที่มันดีของอเมริกาเนาะแต่ถ้าสมมติเขาไปเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือเข้าห้องน้ำจังซี่เขาอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดอันนั้นมันเรื่องของเขาแม่นบ่ล่ะแต่ว่าย้ำอันนี้อยู่เฮือนหมู่เฮือนครูเฮือนที่สมมุติว่าจะไปเจอธุรไปเจรจาธุรกุมธุรกิจอย่างสินะหรือว่าไปมีหมู่ครูที่มันไฮโซแน่สินะเขาจะสิปิดไว้ตลอดนะเวลาเข้าห้องน้ำปุ๊บอย่าลืมปิดฝานี่พวกเจ้าอือฮึเข้าใจบ่สมมุติเขาเข้าเขาออกห้องน้ำไปปุ๊บสินะคันสมมุติว่าเขาเข้ามาแล้วเขาบ่เห็นเขาปิดสินะเออเขาสิคิดในดีว่าเออหมอนี่มันมันน่าจะบ่ฮู้จริงๆบ่ล่ะสิอันนี้เขาก็บ่ให้หน้าน้อยหน้าคนอื่นแม่นบ่ล่ะว่าเขาก็ฮู้คือกันแม่นบ่ก็สิมีประมาณนี้แหละเนาะอันนั้นน่ะย้ำเนาะว่าเฮือนหมู่เฮือนครูหรือเฮือนคนที่มีฐานะที่ดีเนาะถ้าไปบ่อนอื่นที่แบบบางบ่อนเขาก็บ่แคร์ก็บ่ได้เป็นหยังแต่ว่านี่มันมันเป็นเทคนิคที่เล็กๆน้อยๆที่ข้อยอยากมาแชร์เนาะโอเคก่อนที่สิไป reaction เพลงแม่นบ่ล่ะท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าข้อยมานั่งหยังอยู่นี่แม่นบ่อันนี้ก็คือห้องน้ำในเฮือนข่อยนั่นเองเนาะอ่าข่อยเป็นคนที่แบบว่า <laughs> ส่วนส่วนหลายข่อยจะไปนั่งอยู่หม่องอันนั้นที่ข่อยอันนะ reaction เพลงตัวเก่านะที่อันนั้นอยู่ทางหลังเฮือนข่อยแม่นบ่มันสิมี sunroom อยู่หั่นแม่นบ่ข่อยจะแบบมักไปนั่งอยู่หั่นแม่นบ่แต่ว่าบางครั้งหลายครั้งข่อยก็มานั่งอยู่ห้องน้ำข่อยคือกันอืม ห้องน้ำมันก็เป็นตะนังนะมันก็ขึ้นกับห้องน้ำห้องแฮมมาแหละพวกแกเวลาเคยไปห้องน้ำห้องแฮมบ่เดี๋ยวจะให้เบิ่งห้องห้องน้ำหน่อยหนึงละอืมเนี่ยสีนะสีรีวิวห้องน้ำให้เบิ่งนะเนาะคอยสิมันจะมีวิวคักพวกเจ้าเนี่ยเห็นบ่เดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งทางทางหลังนะเห็นบ่อันนี้แม่นอ่ะนะห้องน้ำอยู่เฮือนข่อยเนาะอันน่ะข่อยข่อยสิมักมานั่งอยู่หม้องนี้บางทีข่อยก็มานอนอันน่ะมานอนแช่น้ำอุ่นอยู่นี่เนาะอืมหลังจากข่อยเลิกเวียกเลิกงานมาเมื่อยๆหรือว่าบางทีวันที่วันเสาร์สินะก่อนข่อยตื่นนอนมาข่อยก็สิมาแช่น้ำอยู่นี่เนาะอืมมื้อหน้าสิมามื้อหน้าสิมาแช่น้ำอยู่นี่ให้ให้ให้ทุกคนเบิ่งเด้ออือฮึอันนี้เขาห้องสกูซี่เนาะอ่าเป็นอย่างข่อยคือมักมานั่งอยู่บนอันน่ะห้องน้ำเนาะอ่าข่อยมานั่งกินกาแฟอยู่นี่เนาะอยู่เพราะว่าน่ะมันสิมีวิวที่คักนะพวกเจ้าเดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งอืมวิวมันคักคักเด้เดี๋ยวเฮาเบิ่งออกไปปองเยี่ยมมันบ่ล่ะเฮาเบิ่งออกไปปองเยี่ยมมันสิเห็นแบบนี้นะเห็นบ่วิวงามงามเด้ออันนี้ห้องน้ำเลยนี่เห็นบ่ค่อยกันนั่งอะนะนั่งอะนะนอนอาบน้ำอยู่นี่บ่เราค่อยก็เบิ่งบางทีค่อยก็มานั่งอยู่นี่บางทีมันสิซอยเฮ็ดให้ข่อยคิดนู่นนี่นั่นนั่นได้หลายอย่างอะนะเห็นบ่เนี่ยค่อยมานั่งเบิ่งอะนะนกหนูปูแป้งเห็นบ่ธรรมศาสตร์อยู่นี่เห็นบ่อันขาวๆนี่มัน snow เด้อพวกเจ้า snow ที่มันตกมันตกหาก็แล้วเนาะมันอันน่ะหาก็แล้วแต่มันบ่ได้หลายดอกมันน้อยเดียวอือฮึเห็นมาวิวเดียวกันกับที่ค่อยอะนะ reaction เพลงตัวนั้นอ่าเพลงอย่างอันน่ะใส่ใจได้แค่มองกันบ่ทั้งรุมนี่มันบ่ทั้งรุมบ่ไหนนี่นี่มันบ่ก็เป็นแบบแบบ sunroom มองเฮือนข่อยอะนะเห็นบ่วิวมันวิวออกปองเยี่ยมไปเห็นบ่ล่ะอือฮึเห็นบ่อันนี้ก็เป็นวิวออกปองเยี่ยมไปโอเคบัดนี้อะนะหลังจากที่เฮาอะนะให้ความแนะนำความรู้ไปเล็กๆน้อยๆแล้วมันบ่ล่ะเกี่ยวกับเรื่องเข้าอะนะห้องน้ำแล้วก็วิธีอัดฝาอัดฝาสะโครกมันเนาะอือฮึแล้วบัดนี้อะนะเฮาสิมาเฮ็ดหยังบัดนี้เฮาสิมา reaction เพลงนั่นเองโอเคก็ขอโทษนำอันนั้นนะ เอฟ ซี หลายๆคนที่ก็ส่งเพลงขอเพลงเข้ามาหลายๆเพลงเนาะแต่ว่าก็สิพยายามอันนะจัดให้เทื่อละเพลงเทื่อละเพลงเด้อแต่ว่ามื้อนี้นี่ขอนะขอแหกกฎหน่อยนึงเนาะเออขอตัดคิวว่าซั่นซะเพราะว่าน่ะมันมีน้องๆหลายคนที่ก็จะส่งมาแบบว่าน่ะเพลงตัวนี้หากก็ออกใหม่แบบสดๆฮ้อนๆสดๆฮ้อนๆเนาะอือเป็นอย่างเฮาคือขอขอลัดคิวเพราะว่าเนี่ยนะอยากให้มันทันกับเหตุการณ์บ้านเมืองหรือว่าทันกับยุคสมัยนะแม่นบ่ล่ะอือเพราะว่านะวัยรุ่นเขาจะสิไวแม่นบ่ล่ะอือเฮาเป็นวัยรุ่นแบบว่าวัยรุ่นแบบใหญ่ๆนะสิเฮาก็ต้องทันให้กับให้มันทันกับวัยรุ่นแบบว่านะ <laughs> อ่าอย่างก็อ่า วัยรุ่นนั่นที่รุ่นน้อยกว่าเฮาแม่นบ่ล่ะอืมว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่ในตอนนี้เวลานี้เนาะอ่าเฮาสิมา reaction เพลงหยังมื้อนี้อือฮึเพลงนั้นก็คือแบบว่านั่นน่ะงานวิวา งานวิวาโอเคงานวิวาของน้องอ่ะนะอ่าน้องหยังอ่า T'JAME UNO เนาะกับน้องอ่ะนะ จี เอ็กซ์ ทู อือฮึ จี เอ็กซ์ ทู กับอันน้อง T'JAME UNO เนาะหากออกเมื่อวานนี้เมื่อวันซืนนี่แม่นบ่ล่ะหากออกเมื่อวานนี้บ่หรือวันซืนแม่นบ่ล่ะเกินมาหลายแล้วแม่นบ่ฉะนั้นเฮาไปติดตามรับชมอ่า reaction เพลงกันเลยเพลงชื่อว่างานวิวาโอเคงานวิวาอือฮึสาว เอ็ม วี งามพวกเจ้าสาว เอ็ม วี งามบ่ฮู้บ่แน่ใจว่านี่เป็นแฟนของ T'JAME UNO บ่
ก็หลายเดือนหลายปีที่เราสองนั้นฮักกัน จากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้เจ้าก็ยังเคียงข้างกัน บ่ไปไสบ่เปลี่ยนใจและก็ยังคงฮักมันแต่อ้าย โว้โว้ต้องขอบใจที่เจ้านั้นยังทน ผู้ชายคนนี้ที่ฐานะโคตรจน และเจ้าก็บ่แคร์และเจ้าก็บ่สนเขาสิว่าจั่งใดเจ้านั้นก็บ่วนและอ้ายก็จะสนเพียงเจ้าผู้เดียว คนอื่นอ้ายจะบ่แลเหลียวและจะฮักเพียงเจ้าผู้เดียวและมื้อนี้
บ่แน่ใจว่าสองคนนี้เป็นแฟนกันบ่เนาะ
สิบอกอีแม่ไปขอ
สิบอกอีพ่อไป
สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานดอง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานดองและจับจองเจ้าไว้ สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานดอง
ผู้ไปตัว
และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานดองและจับจองเจ้าไว้
น้องกูดออกมาแล้วน้องกูด จี เอ็กซ์ ทู ค่อยเป็นเอฟ
Yeah.
ซี แล้ว
ไอ้ตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพื่อหาเงินและมาแต่งน้องให้คิดไว้ว่าเราทั้งสองจะได้คู่ครอง อนาคตเราบ่ฮู้และบ่แน่นอน มันจะดีหรือบ่ดีแต่เราก็ต้องลองและตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่อ้ายนั้นจะพาเจ้าได้เข้างานวิวาห์และจงฮู้ว่าอ้ายคนนี้นั้นมีเพียงนางผู้สาวงามหลายคนบอกเลยนั้นแนมพาเจ้าก็บ่งามข้อยก็บ่หล่อแต่เจ้าก็ยังท่าและก็ยังเฝ้ารออ้ายไปหาเงินเพื่อมาแต่งน้องอ้ายมีเพียงห้าสิบล้านแล้วหวังว่ามันจะพออ้ายขอฮักคำแพงนั้นอยู่แบบนี้อ้ายมีงานมีเงินแล้วได้คนดีงานดองเฮามันจะมีในเร็วๆนี้ไอ้บอกเลยจะจัดขึ้นในปีนี้
แรปแรป น้องกูดน้องกูด เอฟซีน้องกูด
เรื่องเงินในนั้นพร้อมกันแล้วพ่อแก้วแม่แก้วก็บอกว่าสิไปขอเขาน้ำซ้ำป่าบอกว่าสิเป็นถ้วยแก้วอายนั้นก็บอกแล้วว่าพวกอายมันพร้อม
สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้อง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้ สิบอกอีแม่ไปขอ สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้อง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
ตั้งใจไปเฮ็ดงานเพื่อหาเงินและมาแต่งน้องคิดไว้ว่าเราทั้งสองจะได้คู่ครองอนาคตเราบ่ฮู้และบ่แน่นอนมันจะดีหรือบ่ดีแต่เราก็ต้องลองและตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่อ้ายนั้นจะพาเจ้าได้เข้างานวิวาห์และจงฮู้ว่าอ้ายคนนี้นั้นมีเพียงนางผู้สาวงามหลายคนบอกเลยนั้นแนมพา
สิบอกอีพ่อหางัวและบอกผู้คนไปทั่วว่ามื้อนี้นั้นงานน้อง และอ้ายสิไปหาเงิน และอ้ายสิไปหาทอง เพื่อมาเฮ็ดงานน้องและจับจองเจ้าไว้
โอเคสำหรับบทเพลงนี้ก็ได้จบลงไปแล้วเนาะจบลงไปอย่างสวยงามเนาะอือหือมื้อนี้เฮาสิมาอันนั้นนะอ่า reaction หรือว่าเฮาสิมาแบบว่าอันให้ความคิดความเห็นลองเบิ่งว่านะวิเคราะห์ลองเบิ่งเนาะว่าเพลงนี้มันมีความหมายหยังแล้วก็อ่ามันสื่อสารถึงหยังเนาะอือฮึอ่าส่วนตัวแล้วเนาะก็ค่อยก็เป็น เอฟ ซี ทั้งสองคนเนาะอ่า เอฟ ซี อ่าน้องกูดแล้วก็น้องเจมส์ยูโน่เนาะอือฮึก็ถือว่านะออกมาโดยที่บ่ให้แบบ เอฟ ซี หรือแฟนๆทุกคนผิดหวังแม่นบ่อือฮึถึงมันอาจจะแบบบ่บ่อหย่างบ่ติดหูซ้ำกับอยากเป็นลูกเขยหรือว่าแพงน้องอหย่างสินะแต่ว่าก็ถือว่าออกมาได้ดีอะเนาะออกมาได้ดีอือฮึอ่าบ่แน่ใจว่านั่นน่ะสาว เอฟ ซี เอ้ยสาวอันน่ะสาว เอ็ม วี นี่จะเป็นอันน่ะเป็นแฟนกับน้องเจมส์บ่เนาะอ่าแล้วข้อยคิดว่าเราแต่งเพลงเพลงนี้มันอาจจะออกมาจากความรู้สึกของเราที่เรามีต่อแฟนเราแม่นบ่ล่ะหรือว่าเราอาจจะได้ยินผู้ใดเล่าให้ฟังแม่นบ่หรือว่าเห็นเห็นตัวจริงว่าซั่นซะอ่าค่อยน่าจะน่าจะสงสัยว่าผู้นี้เป็นแฟนเราแม่นบ่เพราะว่าเราแต่งออกมาแบบลักษณะแบบว่าโอเคขอบใจแฟนเราที่อยู่เคียงข้างกันและก็นะอยากให้แฟนเราฮู้ว่านะ เราสิแต่งงานนำแม่นบ่ล่ะ ถึงเราสิทุกข์สิจน ถึงเราสิบ่มีหยังรวยหลายคือคนอื่นบ่แต่ว่านั่นนะแฟนเราก็อยู่ข้างๆเราอือฮึอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะแม่นบ่ล่ะอือฮึแล้วเราก็ให้คำมั่นสัญญากับแฟนเราอือฮึว่ามื้อนึงสิพยายามเก็บเงินท้อนเงินแล้วก็สิไปแต่งเอากับแฟนเราแม่นบ่ล่ะอือฮึข้อยน่าจะรู้สึกว่าเราแต่งออกมาจากความรู้สึกเราหลายก่อนแม่นบ่ล่ะอืมแต่ก็มีความหมายดีนะอือฮึอ่าแม่อันนี้ข้อยมีตัวอย่างอันนึงเนาะแม่ข้อยเคยสอนข้อยตลอดตอนข้อยอ่าตอนข้อยยังน้อยนะ บอกว่านั่นนะคันลูกบ่มีปัญญาเนาะครับฟังดีเด้อปัญญาโอเคถ้าเขาบ่มีปัญญาที่จะนั่นนะหาเงินแต่งดองเองนะเนาะบ้านเฮามันแต่งดองมันต้องได้ใช้เงินหลายแม่นบ่ล่ะอือฮึอ่าค่าสินสอดค่าอ่าค่างานค่าหยังที่มันต้องได้ใช้เงินหลายเนาะแม่ข้อยเคยบอกว่าถ้าลูกบ่มีปัญญาหาเงินแต่งงานเองนะอย่าแต่งแล้วว่านะคันปัญญาลูกสิเอาเงินไปแต่งเมียน่ะยังบ่มีและลูกสิเอาปัญญาใส่ไปเลี้ยงผู้หญิงนี่นี่น่าคิดนะนี่แม่ข้อยสอนเนาะแม่ข้อยสอนไปนั่นนะเห็นบ่ลูกหลายๆคนสิโอ้ยเฮาสิแต่งงานเฮาสิแต่งงานซั่นเงินนั่นเอานำพ่อแม่เนาะแบบนั้นบ่เป็นหน้าบ่เป็นลูกที่น่าภูมิใจนะพวกเจ้าเด้อและผู้หญิงคือกันเวลาสิแต่งงานน่ะพยายามมันน่ะคันผู้ชายผู้ใดเฮ็ดแบบนั้นหั่นนะเออก็บ่ได้หมายถึงว่าผิดเนาะแต่ว่านั่นน่ะถ้าสมมุติถ้าสมมุติข้อยเป็นผู้หญิงข้อยสิบ่แต่งนำเนาะ <laughs> แล้วล่ะซอกแต่งนำผู้ที่เขามีมีฐานะมันก็เป็นผลดีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะพ่อแม่เขาให้มันก็เป็นผลดีแม่นบ่ล่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายคนนั้นมีความรู้ความสามารถแม่นบ่ล่ะเก่งด้วยตัวเขาเองหาเงินด้วยตัวเขาเองบวกกับมูลมังหรือพ่อแม่เขาให้ที่มันก็แฮ่งเป็นการดีแม่นบ่ล่ะอือฮึอันนี้อาศัยแต่พ่อแม่อาศัยแต่อันนะชื่อเสียงไอ้โคตรตระกูลอย่างที่แบบเดี๋ยวนี้มันล้าหลังมันเซยแล้วพวกเจ้าแม่นบ่ล่ะอันนี้ไอเดียความคิดความเห็นส่วนตัวข้อยเด้อ <laughs> อือฮึเป็นผู้ชายต้องแบบว่าหาเงินเก่งๆเนาะให้มันประสบสำเร็จแล้วจึงเอาลูกเอาเมียพวกเจ้าแล้วจึงมีสู้มีแฟนแม่นบ่ล่ะอือฮึโอเคสำหรับอันนะรายการอันนะสำหรับมิวสิกวิดีโอนี้เนาะก็คือเก่าบ่ได้มีหยังหลายหวือหวาเนาะแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่น่าแบบเบิ่งแล้วบ่เบื่อนะเพลงเพลงนี้ก็อันนะแบบเป็นเพลงสบายๆเนาะเป็นเพลงความฮักเป็นเพลงจีบสาวของเจ้าอืมถ้าใครมีสู้มีแฟนหรือว่าใครอยากจีบสาวฮ้องเพลงนี้ใส่เขาเด้อ <laughs> น่าจะประสบสำเร็จ <laughs> และการนา เอ็ม วี ก็มีผู้สาวแล้วก็ถ่ายตามแบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมดาธรรมดานะบ่หวือหวาหลายเนาะเกิงมาหลายแล้วแม่นบ่สำหรับ เอ่อ มิวสิกวิดีโอ นี่ก็สิมีประมาณส่ำนี้เนาะถ้าใครมักก็พากันมาเบิ่งหลายๆเนาะพากันมานะอ่าส่งเพลงขอมาหลายๆเนาะเพื่อให้อะนะสนับสนุนคนบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะคือข่อยข่อยมาอยู่จุดแบบนี้สิข่อยก็อยากเบิ่งกลับไปว่าสิ่งใดที่สิ่งหยังเล็กๆน้อยๆที่เฮาเฮ็ดให้ได้เฮาก็เฮ็ดแม่นบ่ล่ะคือ reaction เพลงซี้แม่นบ่ล่ะอ่าถามว่าจำเป็นบ่ต้อง react บ่แต่ว่ามันก็บ่ได้จำเป็นบ่แต่ว่าข่อยนี่ก็เป็นสิ่งเดียวเพราะข่อยอยู่ไกลอยู่อยู่ไกลเมืองลาวแม่นบ่ล่ะเฮาก็อยากสนับสนุนเขาเจ้าเฮาสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้แม่นบ่ล่ะอยากให้เพลงลาวเฮาอยากให้ enter ไอ้อิหยังก็อ่า entertain ของบ้านเฮาน่ะไปไกลเนาะแม่นบ่ล่ะอันไหนเนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆเด้อพวกแกเด้อโอเคมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนเนาะแล้วค่อยเจอกันใหม่บ๊ายบายขอบใจบ๊ายบายเด้อ.